สวัสดีครับมื้อนี้วันอังคารที่ 25 นะครับ กรกฎาคม 2566 ครับ ผมนครตะลอนทัวร์มื้อนี้มาอยู่ที่ฝายน้ำล้น ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในฤดูน้ำหลากนะครับเดือนกรกฎาคม 2566 น้ำสิไหลขนาดครับไหลแห้งขนาดเลยนะครับอันนี้คือบริเวณใต้ฝายเด้อมื้อนี้จะพาพี่น้องเบิ่งยกสะดุ้งนะครับ โจมสะดุ้งหรือยกยอ นะครับนี่ในกำลังยกย่ออยู่นะครับก็ได้ไปเรื่อยๆเนาะ สวัสดีคุณพ่อวัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกิด แล้วอย่าถูกผมออกก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอามื้อนี้มายกย่อป่ะครับบ่
อันนี้ ว่าจะมายกละมาเบิ่งเราจะก่อนว่าเพิ่นได้บ่
โอ้ มาเบิ่งลาแล้วซะก่อน กันเพิ่นถือกะสิลง
เออคันเพิ่นดึกก็ละลง
กันเพิ่นมีถือกะสิเมอ <laughs> เอาอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านคุ้มไม้
คุ้มไม้อำเภอเขาวงกาฬสินธุ์นะครับเป็นผู้ไทยหมดเนาะเขาวงนี่เป็นดินแดนของชุมชนผู้ไทยนะครับ
เขาวง ครับผม
เป็นผู้ไทยหมดอำเภอเลย
ผู้ไทยผู้ไทยเบิด แหมนบ้านผู้ไทยเบิด
คุณพ่อก็เป็นผู้ไทยเนาะคุณพ่อได้ว่าภาษาผู้ไทยเด้อผมที่แปลพี่น้องฟังนะครับมื้อนี้มาเบิ่งการยกย่อนะครับ นั่นกำลังลงผู้นั้นก็ซ้อมเบิ่งอยู่บ่นั่น
อืม
โอ้ยังมีลงเนาะ นะครับอันนี้เป็นใต้ฝายเนาะ
ใต้ฝาย
ใต้ฝายฝายน้ำล้นกุดสิมคุ้มใหม่
ฝายน้ำล้น
เอานี่กำลังยกย่ออยู่นะครับเด้อ เอานี่เบิ่งก่อนครับนี่เอามีผู้เดียวสิลงไปเนาะ นอกนั้นเบิ่งลาดเหล้าอยู่
ลังเบิ่งลัด
นะกำลังเบิ่งลาดเหล้าอยู่เด้อครับเด้อ เอานี่
พอยกโยมันได้
โอ้ได้อยู่บ่ครับบ่
ก็ทำเป็นเกี่ยวนั่นอะไรนะ
โอ้เอาเมื่อเตียวนึงแล้ว อันนี้ มาอีบ่
ไม่
เอามาแต่เช้านะครับกลับไปแล้วเที่ยวหนึ่งแล้วนี่มาอีกนะครับ นี่คือการยกยออยู่ที่ใต้ฝาย กั้น น้ำรำพยัง นะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ไปแล้วก็ยัง
บริเวณตำบลกุดสิมคุ้มใหม่นะครับนี่กำลังยกยอนะครับเด้อเอาพาเบิ่งวิถีชีวิต ชาวบ้านนะครับในการทำมาหากินอยู่ใต้ฝายนะครับมื้อนี้ น้ำไหลแห้งฝนตก แดดออกปลาขึ้นเนาะครับเนาะ มายกยอ นะครับ เอาเบิ่งกันนะเพิ่นเป็นจังไดได้บ่
ก็ได้เรื่อยๆอยู่
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเนาะ ภาษาผู้ไทยเลยครับไปเรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆเหรอ เที่ยวก่อนจะไปครับ
บ่ครับบ่
พากันมาเป็นย่ำขึ้นเด้อ
โอ้ยามมันขึ้นกับคือบ่ มันคือนี่มันเป็นอะไรมันฝนตกหรือแดดคือน่ะ
ฮะ
มันแดดอ้อหรือฝนตกที่ทื่อน่ะ
แดดแดดแดดนี่ละ
โอ้แดดแดด ที่ทื่อเนาะ เอาแดดแดดที่ทื่อเด้อเอานั่งคุณพ่อก่อน นั่งเกาะเล่าเบิ่งนี่ล่ะเนาะ ซ้อมเบิ่งผลพ่อบ่ ซ้อมดู
ซ่อมเบิง
แต่เพิ่นถือกันลงไป
แมน
<laughs> เอาคุณพ่อกำลังซ้อมเบิ่งนะครับเด้อแต่เพิ่นถือจังสิลงไปเอาเพิ่นก็ถือก็ได้เนาะหลายบาทได้เนาะนี่เนาะ ผมว่าถือ
ได้หลาย เดี๋ยวก็เนี่ยพุทธถุงพุทธถุงตองตามถุง
บ่ครับบ่
เออเขายก เดี๋ยวก็น่ะเต็มแล้วเขา
โอ้ยกบ่ครับบ่ คือบ่นี่ คืออยู่เนาะไปเรื่อยๆนี่เนาะ แม่นบ่ครับ ซ้อมเบิ่งซะก่อนบ่ ซ้อมดูซะก่อนอันผู้นั้นก็ซ้อมเบิ่งบ่ครับน่ะบ่
แม่นผู้นั้นก็ไปซ่อมเบิ่งก่อน
ผู้นี้ก็ซ้อมเบิ่งก่อน เอาเพิ่นได้หลายแล้ว ซ้อมดูก่อน เอาซ้อมเบิ่งก่อนติ <laughs> ถือสะดุ้งอยู่บ่นั่นบ่
แม่ว่าแต่เบิ่ง
โอ้ถือสะดุ้ง ถือสะดุ้งซ้อมเบิ่งก่อนนั่นน่ะเนาะ เอานี่แต่ว่าผู้นี้ ถือว่ายกแล้วนี่ยกไปเรื่อยๆแล้วนี่ ยกไปเรื่อยๆแล้วเนาะนี่เนาะ เอากำลังเบิ่งนะครับเด้อเอายกไปเรื่อยๆ นี่ คือบ่ครับบ่นี่
เที่ยวก่อนภาคเหนือ
เออ นี่คือลำน้ำลำพะยังนะครับกำเนิดจากอำเภอเขาวง
แล้วก็ย่างตอนบน
กำเนิดจากอำเภอเขาวงไหลผ่านอำเภอเขาวงอำเภอห้วยผึ้ง อำเภอนาคู อำเภอ
อันนี้มันจะเป็นในลำพะยัง
ตอนบน ตอนบน นะครับไหลไปอำเภอเขาวงอำเภอนาคู อำเภอห้วยผึ้งอำเภอกุฉินารายอำเภอโพนทอง อำเภอเสลภูมินะครับ
ไหลลงไปพุ่นละ
ไปตกแม่น้ำชี ที่บ้านแก้งน้อยนะครับตำบลค้อเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นะครับมีความยาวประมาณ225กิโลเมตรนะครับนี่คือลำน้ำยัง หรือแม่น้ำยังนะครับ โอ้ยาโอ้ถือแล้วนี่เนาะ ปลาหลวงตัวนั้นน่ะ โอ้ถือแล้วตัวนั้นน่ะ เมื่อกี้ตัวหลงบ่เมื่อกี้นี่ <laughs> ฮ้อนอยู่เด้เนาะ ฮ้อนก็อดทนติ เพื่อได้ปลา ได้อยู่บ่ เอานี่คือวิถีชีวิตนะครับของพี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณฝายน้ำล้น กันลำน้ำลำยังอยู่ที่ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมกับพี่น้องนะครับนี่เป็นการหาปลาโดยการยกยอนะครับหรือชาวอีสานเรียกว่าโจมสะดุ้งนะครับเอายืนอยู่กลางลำน้ำนะครับประดักไปเรื่อยๆค่อยยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือฝายน้ำล้นนะครับนี่ฝายน้ำล้น อันนั้นเพิ่นสิมากู้แล้วบ่เนี่ย บ่ เพิ่นสิมากู้แล้วบ่ นี่ครับเด้อเอาพาพี่น้องเบิ่งมื้อนี้วิถีชีวิตนี่ครับคุณพ่อแล้วเบิ่งนี่เด้อเอาขอบคุณพ่อหลายนะครับเด้อ
ครับครับผม
ครับอยู่เป็นหมู่คุณพ่อนี่แล้ว
ครับครับครับ
ชอบเบิ่งเอา นี่นะครับเด้อลำน้ำลำพะยังเอาขอบคุณน้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ครับจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณน้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ